เอาละครับ โอ้หนีกันไม่พ้นครับ ร้อยยี่สิบขีดสาม แจ้งไปว่าไม่มีแรงเลยครับทำงานไปได้ยี่สิบนาที หมดแรง เจ้าของรถให้ทำการภารกิจ ให้เข้ามาดูหน่อยว่างั้นอ่ะมันเป็นจังไดไม่มีแรงพอจะหารได้ว่าสันตอนนี้มาถึงรถแล้วล่ะครับ ดูสภาพรถก็โอ้โห ครับนี่แหละ ไม่ต้องพูดถึงครับ เละ ดำไปหมดครับ มันอะไรกันบ้างล่ะเนี่ย โอ้โหนี่ครับปั๊ม พอดี ก่อนหน้านี้ก็มีช่างดูแล แถวบ้านนี่แหละฮะพอดีมีปัญหา ก็เลยอยากให้ช่วยมาชี้เป้าให้หน่อยว่ามันเพราะอะไร เบื้องต้นก็ ทำการติดเครื่องทดสอบดูก็พอได้ครับตอน สิบนาทีแรก ดูนี่แกเอาเครื่องอะไรมาใส่โอ้เครื่องโอเค ฮะ ก็สภาพก็ตามสภาพที่เห็นนี่นะครับนะ รั่วพอดี เห็นน้ำมันกองอยู่ตรงนี้นะครับมันออกจะสีน้ำตาลก็เลยทำการถอดถอดกรองออกมาดู อือหือ เจอแล้วล่ะครับเนี่ย ในถังนี่นะฮะ อ่ะ นี่ฮะ น้ำมัน <laughs> อันนี้มันน้ำมันไฮดรอลิกหรือน้ำมันไอ โซล่ากันล่ะครับเนี่ย อ่าเจอแล้วครับเจอไอ้ต้นตอแล้ว นี่แหละฮะ ไม่ต้องอะไรละ นะ นะฮะโอ้โห ดูไม่จืดเลย ดูไม่จืดเลยครับน้ำมันเนี่ย ถามไปถามมาแกก็บอกว่า ได้น้ำมันเก่า จากเสียบริษัทใหญ่ๆเขา เปลี่ยนออกก็เลยเอามาใส่มางั้นน่ะ อือฮึ ดูกลิ่นดูสีแล้วก็ ไม่เข้าท่าแล้วครับ ดูลักษณะแล้วต้องนับหนึ่งกันที่น้ำมันก่อน ถ่ายระบบถ่ายน้ำมันออกใหม่ก่อนฮะลักษณะนี้ หาน้ำมันใหม่แล้วก็หาน้ำมัน ที่มีเกรดมีคุณภาพเข้ามาใส่ก่อน อ่า ถึงจะทำการ ปรับแต่งต่อไปได้ ดูดูแล้วก็น่าจะที่น้ำมันนี่แหละฮะเพราะว่าน้ำมันแย่มาก โอเคนะครับเดี๋ยวคืบหน้ายังไงแล้วจะ รายงานสถานการณ์ให้ทราบอีกทีหนึ่ง ครับผมขอบคุณที่ช่วยติดตามนะครับ เดี๋ยวถ้าคันนี้แก้ไขได้ยังไงแล้วก็สาเหตุเกิดจากตรงไหน ก็จะรายงาน กันอีกทีหนึ่งครับผม